สวัสดีครับลูกค้า มาริโอ้โมบาย ทุกท่านครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็มีสินค้าตัวใหม่มารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ได้มาแล้วครับผมวันนี้สดๆใหม่ๆเลยนะฮะเป็น Note ทู นะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยผมก็พยายามที่จะหามาให้เป็นเป็นงานดีที่สุด เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้กันนะครับผมตัวนี้กว่าจะได้มานี่ผมดูหลายจุดมากนะฮะ กว่าจะลงเอยเป็นตัวนี้นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นงานเนียนค่อนข้างดีนะฮะซึ่งตรงเนี้ยผมก็ เมื่อเดือนที่แล้วผมก็มีโอกาสได้ไปซื้อเจ้าตัวตัวนี้มาทดลองใช้ไปก่อนหน้านะก็จะเป็นตัวแท้นะซึ่งผมก็จะได้จุดที่เอาไว้ใช้ดูความแตกต่างนะ ก็เลยตกลงว่าได้อยู่ที่รุ่นนี้นะฮะข้อดีก็คือว่าตรงนี้นะงานจะดีมากเลยนะ ตรงส่วนเนี้ยจริงๆถ้าเป็นเครื่องแท้มันจะนูนมันจะเป็นขอบนูนขึ้นมานะมันจะไม่เรียบเสมอกัน ก็ลงเอยที่ตัวนี้นะตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยก็คือว่าตรงนี้จะเป็นขอบนูนเลยเหมือนแท้เลยนะฮะ แล้วก็ในด้านของฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้ถือว่าสเปคค่อนข้างแรงมากแล้วก็ด้านหลังนี่จะเหมือนแท้หมดเลยนะฮะตรงทุกอย่าง ในในที่เป็นภาพนิ่งที่ผมรีวิวก็จะจะมีที่เปรียบเทียบกับตัวแท้อยู่นะซึ่ง เมมหรือว่า ซิมการ์ดก็จะตรงพอดีเลยแต่ว่าแบตก็ยังเหมือนเดิมก็ยังใช้กับตัวแท้ไปได้แต่ว่าก็จะทำมาเหมือนเหมือนแท้มากนะตัวแบตตัวนี้นะฮะ ในส่วนของกล่องนะฮะ กล่องนะฮะ สองกล่องนี้นะฮะมีกล่องแท้กับกล่องที่เราขายนะตัวตัวนี้จะเป็นตัวแท้นะซึ่งก็จะมีโลโก้ที่เป็นสามมิติอยู่ด้านล่างนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นกล่องที่เราขายก็จะเป็นสีธรรมดาแต่ว่ากล่องก็ทำมาเหมือนกันนะ เหมือนกันทุกอย่าง เนี่ยนะฮะเหมือนกันเลยนะฮะ จากนี้เราก็มาเริ่มที่รีวิวตัวเครื่องเลยนะฮะใส่แบตนะ นี่ก็เปิดเครื่องขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นงานเหมือนนะฮะเปิดขึ้นมาก็จะเป็นโลโก้ Samsung ส่วนบางที่นะฮะเปิดมาก็เป็น Android ปกติก็จะเหมือน ทั่วๆไป แต่ว่าตัวนี้จะพิเศษเปิดมาก็เป็น Samsung เหมือนแท้เลย ด้านหลังนะดูไม่รู้เลยว่าเป็นงานงานไต้หวันนะฮะ นี่นะก็จะมาหน้าจอปกติ ถือว่าชัดชัดแจ๋วมากเลยนะ ชัดเจนมากนะ ก็สไลด์กระเพื่อมน้ำเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็มีเสียงที่เป็น Sound Effect ก็เป็นเหมือนของ Samsung แท้ทุกอย่างเลยนะฮะ ในส่วนนี้นะ Widget ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะ เป็นของไทยนะ ไม่ใช่ของจีน นี่ก็สามารถ add เมืองของท่านได้นะ ก็จะเหมือนเลยนะ นี่หน้าจอก็ใสเลยนะ ด้านบนนะฮะผมก็มีมาให้นะ Wi-Fi Bluetooth จี พี เอส รองรับได้นะ ตัวนี้พิเศษหน่อยก็จะรองรับ สามจี ได้นะฮะ ที่ สามจี ได้มีอยู่ สอง ค่ายก็คือ ดี แท็ก กับ True นะฮะ True Move H อันนี้ใส่ได้นะฮะ ยกเว้น One to Call นะฮะ ยังไม่ได้ อันนี้เป็นหน้าจอหลักนะฮะ นี่ก็ถือว่าหน้าจอเนียนชัดใช้ได้เลย รูปแบบไอคอนนะ ก็เหมือนกับตัวแท้ทุกอย่าง เหมือนที่ผมรีวิวเป็นภาพนิ่งไปให้นะ ก็เหมือนกัน นี่นะ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมเสริมที่ทางร้านลงให้พร้อมแล้วนะฮะ พร้อมใช้เลย จากนั้นเราก็ไปดูที่การตั้งค่านะฮะ การตั้งค่านี่ก็จะเห็นว่ามันก็จะดูดีกว่าไอตัวรุ่น เอส สาม ขึ้นมานิดนึง ก็ตรงที่ว่ามันปรับปรุงมาให้เหมือน Samsung มากเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไอคอนด้านหน้าอะไรพวกนี้นะ จะเหมือนหมด เนี่ยนะ ข้อมูลการใช้งานตัวนี้ก็ทำมาเหมือนแท้เหมือนกัน นะ อันนี้เป็นปุ่มเซ็นเซอร์ด้านล่างนี่ก็สามารถใช้งานได้เป็นเซ็นเซอร์ปกตินะ ฟังก์ชันการโทรนะครับผม อันนี้ก็เหมือนเลยนะฮะ ดูไม่ออกเลย บันทึกการโทรนะฮะ นี่ก็สามารถตั้งเป็นรูปภาพได้นะฮะ อันนี้เป็นรายการโปรดรายชื่อนะฮะ ตั้งรูปภาพได้นะฮะ ในส่วนของกล้องนะฮะ กล้องนี่ก็จะทำมาเหมือนเลยนะ กล้องตัวนี้ขนาด แปด ล้านนะครับ ผมสามารถ auto focus ได้นะฮะ มีแฟลชนะครับผม กล้องหน้าหลังนะฮะ เนี่ยนะฮะ กล้องหน้าหลัง ก็ทำมาในตำแหน่งของเครื่องแท้ทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาทดสอบที่ การเปิดใช้งาน Wi-Fi นะฮะ นี่ผมก็ใส่ที่เป็น จี เอส เอ็ม เข้าไปนะฮะ ในส่วนของการใช้งาน เบราว์เซอร์นะฮะ นี่ก็จะเหมือนพวกสมาร์ทโฟนทุกอย่าง อันนี้ผมเล่นผ่าน Wi-Fi นะฮะ อันนี้ก็ Wi-Fi ก็จะได้เต็ม speed ของเครื่องส่งของท่านเองนะฮะ ก็ไม่เกี่ยวกับเครื่องนะฮะ อันนี้ผมใช้เนี่ยจะประมาณ สิบ เมกนะฮะ เนี่ยนะ สามารถย่อขยายได้ ที่พิเศษไปกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ผมก็จะมี ตรงช่อง สัญญาณมือถือนะฮะ ตรงนี้ งานเนี้ยถือว่าทำมาค่อนข้างเหมือนนะฮะ อันนี้ก็จะเหมือนตัวแท้เลยนะฮะ ปุ่ม Home นะฮะ ตัวนี้ก็สามารถเคลียร์แรมได้นะฮะ เคลียร์แรมได้เหมือนของแท้เลย โปรแกรมไหนที่เราเล่นค้างเราก็เคลียร์ออกได้นะ เนี่ยนะฮะ โปรแกรม S S Note นะครับผม ตัวนี้ใช้บันทึก อันนี้เดี๋ยวผมขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะว่า บางคนเนี่ยที่จะซื้อโน้ตที่เป็นงานไต้หวันเนี่ยส่วนมากก็จะ ชอบเข้าใจว่าปากกานี่มันจะเป็นเหมือนเครื่องแท้นะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ ทุกงานผมกล้าการันตีไว้ว่าจริงๆเราไม่ต้องไปเน้นที่ปากกาอะไรมากนะฮะ เพราะว่า ถ้าเป็นเครื่องแท้มันก็จะเป็นพวก S S Pen อะไรพวกเนี้ยนะ แต่ว่าถ้าเป็นงานทั่วไปที่เป็นงานไต้หวันหรือว่างานอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นปากกาธรรมดานะ เป็นปากกาพวกอ่า ที่เป็นปากกาคาปาทั่วไป อย่าง อย่างเงี้ยนะฮะ มันก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ แต่มันก็ไม่ถึงขั้นว่าไปเขียนหนังสือได้เด๊ะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็สามารถใช้ได้ใน ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมรีวิวในส่วนของ Play Store นะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายมากนะ เพราะว่าส่วนมากมันก็ มันก็เหมือนกันนะฮะ กับตัว ตัวแท้เลย ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะฮะ มันก็สามารถดาวน์โหลดอะไรต่างๆได้เหมือนกันนะ ก็อย่างเช่นที่ผมดาวน์โหลดมาก็จะเป็นพวกเกมสามมิติอะไรพวกเนี้ย ตัวนี้รองรับได้ เดี๋ยวในเรื่องสเปคเดี๋ยวผมค่อยไปพูดอีกทีหนึ่งนะ เมนูการเปิด Wi-Fi นะ ก็จะเหมือนเครื่องแท้เลยนะฮะ ถ้าเกิดเราเข้ามาอย่างเงี้ย เราเปิดปุ๊บ มันจะสแกนให้ในหน้านี้ได้เลยนะ เนี่ยนะ นี่ก็เชื่อมต่ออัตโนมัติ แล้วก็ในส่วนของ วิดเจ็ต อีกตัวหนึ่งนะ ที่ สามารถใช้งานได้นะ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เราก็สามารถใช้ปุ่มลัดทางนี้ได้เลย เหมือน เหมือนเครื่องแท้ทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ตัวทดสอบนะฮะ นี่จะเป็นหน้าทดสอบสเปคของตัวเครื่องนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมีแปะไว้ให้เป็นภาพนิ่งไว้ให้อยู่นะฮะ อันนี้หน้านี้ก็จะเป็นตัวแสดงรายละเอียดว่า แรมเท่าไหร่ ซี พี ยู เท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวผมดูให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันนะฮะ ในส่วนของแรมนะฮะ ตัวนี้ใส่มาตั้งสองกิกนะฮะ ซึ่งถือว่าสุดยอดมากนะฮะ ตั้งแต่ขายมา ในด้านของ ซี พี ยู นะ ตัวนี้ก็ถือว่าแรง แรง แรงกว่าทุกตัวนะฮะ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง นะครับ ในเรื่องของเกมพวกสามมิติอะไรเงี้ยผมคงคงไม่ต้องรีวิวนะฮะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นพวก Galaxy เอส สาม หรือว่า iPhone ห้า อะไรต่างๆที่ผมเคยรีวิวไปแล้วขนาดสเปคประมาณนั้นมันก็ยังเล่นเล่นได้เป็นอย่างดี แล้วสเปคขนาดเนี้ยมันก็ย่อมที่จะได้อย่างดีเหมือนกันนะฮะ ในเรื่องของ สามจี นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนิดนึงนะฮะ นี่เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูว่ามันรองรับอะไรได้บ้างนะฮะ จริงๆรุ่นนี้จริงๆมันน่าจะมาตั้งนานแล้วนะของ Galaxy เอส ทู แต่ว่าผมก็พยายามที่จะเลือกอยู่ว่าจะเอารุ่นอะไรดีนะ จะเอาแบบไหนดีที่มันลูกค้าใช้แล้วจะรู้สึกแฮปปี้ที่สุดแล้วก็ทางร้านขายไปแล้วก็สบายใจที่สุดนะ นี่นะก็จะเห็นว่าถ้า เอ เอส นี่ได้แค่ สองจี นะฮะ ดี แท็ก นี่ได้ สามจี เลย True นะฮะ ห้าพัน อ่า ห้าหมื่นสองพัน ก็ สามจี ได้ True ก็ สามจี ได้ ดี แท็ก บางตัวนะฮะ อันนี้นะฮะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ การใช้งาน Wi-Fi นะก็ค่อนข้างเร็วนะ ในส่วนของการ ขนาดเนี่ยก็จะบาง ใกล้เคียงนะ ถือว่าเป็นงานหนึ่งต่อหนึ่งได้ เพราะว่าสามารถใส่เคสกับเครื่องแท้ได้นะ ตัวนี้นะ นี่สไลด์กับเพิ่มน้ำนะ ทำได้เหมือนกัน ครับผมก็ในส่วนนี้ก็ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆระบบ Android นี่จริงๆมันก็ไม่ต้องอธิบายกันยาวนะ เพราะว่า ผมพูดง่ายๆว่ามันก็ใช้งานได้ไม่ต่างอะไรกับเครื่องแท้เลยนะ ที่ว่าไม่ต่างนี่ก็เห็นจะเป็นการใช้งานใน ในระดับหนึ่งของคนที่เล่น เล่นแบบว่า เล่นเกมบ้างนิดๆหน่อยๆหรือว่า ท่องอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้มันถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างดี แรมสองกิกนี่ผมว่าโอ้ ถือว่าเยอะมากนะฮะ ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมไปรีวิวอ่าเป็นภาพนิ่งให้ดูให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ